ตรงนี้ผมจับมาห้าพัน
โอ้จริงเหรอพี่
จริงผมจับนี่หรือมันหนีนี่เอง
โอ้แต่ตอนนี้ราคา <laughs> เหลือสองพัน โอเคนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมเดินทางมาเปิดร้านนะครับที่วัดเกริ่นกฐินเนาะนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับวันนี้ว่าจะมี พี่ๆเพื่อนๆนะครับนำวัตถุมงคล หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยมาแบ่งให้ไหมนะครับหรือว่าจะไม่มีใครมาแบ่งให้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหน้าร้านกันครับผม อันนี้ก็อยู่หน้าร้านนะวันนี้พี่เขานำพระมาให้ดูนะครับว่า จะมีอันไหนที่พอมีราคาบ้างวันนี้ มีเหรียญหลักๆ มาเลย <laughs> โอ้มีเยอะเลยอันนี้เนาะที่ถามไว้องค์แรกเลยแต่พอดีเขามีตรงจมูก
ใช่ใช่
โอ้อันนี้หนังเสือที่ถ่ายรูปมาเนาะ
ใช่ครับใช่ มีรอยจานด้วยเนาะ
อ๋อใช่ครับพี่อันนี้พี่ตีไว้เท่าไหร่ครับ
ได้เท่าไหร่
เอาพี่ว่าเลยแล้วเดี๋ยวเท่า
ก็ไม่รู้ราคา
<laughs>
เคยมีคนไปขอเช่ามันต้องหมื่นขึ้น
พี่น่าจะขายไปนะช่วงนั้นแพงนะ
ช่วงนั้นแพง
พีคสุดของรุ่นนี้นะครับน่าจะหมื่นกว่าบาท
ใช่ใช่
แต่ก่อนเนี่ยปั๊มจะแพงกว่าเหรียญแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเหรียญมีการเล่นหากัน
ใช่
ราคามากกว่าปั๊มแต่ไม่เป็นไรนะอันไหนที่พี่อาจจะยังไม่ได้ราคาก็ผมก็ให้พี่เก็บไว้ก่อนได้ครับ
ได้เดี๋ยวลองดู
ก็อันนี้พี่ชุดนี้ที่บอกตีพี่ไปเนาะก็โอเคใช่ไหมพี่จะได้หยิบออกออกอ่ะโอเคและและอย่างอันนี้ครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่
การที่ที่บอก <laughs> ได้ไหมจะได้อันอื่นผมจะได้ทัวทัวกันไปด้วย เผื่ออันไหนพี่ขยับได้
ไอ้อย่างเงี้ย
มาตรฐานเนี่ยผมซื้อพันห้า
อย่างนี้มันมีตำหนิหน่อยนะ
อ้าวเหรอครับ
มันมีห่วงอะห่วงแบบมันแกะกรอบอะ ดูก่อน
อืม ทำไมนะ
ที่ห่วงอะที่ห่วงมันมีรอยสีนิดนึง
อ๋อ
ข้างบนนะครับ มันมีรอยสีแบบ
ครับ
เลื่อยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนครับอันเนี้ยเท่าไหร่
ถ้าเหรียญนี้ผมก็เช่าพันห้าเพราะขายอยู่สองพัน
อ๋อ
ครับผมลอง
อันเนี้ย
อย่างนี้ที่ตีไปก็ตามที่พี่พี่บอก
ขึ้นสักหน่อยไม่ได้เหรอ
หน่อยเท่าไหร่ครับพี่ ไม่
พันสอง
ไม่ พันสองโอเคอะได้ อย่างนี้ขยับได้เท่าไหร่
อันนี้ย่อยเดี๋ยวเราเลี้ยงออก
แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้พันกว่าบาทพี่
ถึงพันห้าไหม
ขายกันอยู่ประมาณนั้นถ้าผมซื้อก็ซื้อพันสอง
หรอ
ใช่ครับเพราะเขายังจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อันนี้เป็นเหรียญกรมตำรวจ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทซื้อเข้าก็พันสอง
แค่พันเดียวนะ
อันนี้เนื้อเงินอันนี้จะเป็นสามกษัตริย์คือเขาจะเอาเนื้อเงินเนี่ยมาทำเป็นอันนี้
อ๋อ
อันนี้จะมีราคาที่เล่นหากันแพงกว่า
นะฮะ
ก็ขยับให้พี่ตามราคาตลาด
อันนี้ อันนี้พันสองใช่ไหม
ครับผม
เช่าเนื้อทองไว้
รุ่นอะไรครับพี่
รวยพันล้านสอง
อ๋อคือรุ่นถัดหลังจากหลวงพ่อแล้วเนาะ
ใช่ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันมีแต่ที่ทันไม่มี
อ่าไม่มี
ไม่มีเนาะ
ถ้ามีแล้วผมจะมาขอ
อ่ะอย่างนี้ขยับได้เท่าไหร่พี่ถ้าอย่างชนะจน
<laughs>
หรือจะดูไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมดูเจ้าสัว
ครับ อะไรอย่างนี้เหรียญอย่างนี้
อย่างนี้ผมไม่ไม่แพงพี่หลักร้อย
กี่ร้อย
คือขายยากพวกนี้จะต้องซื้อได้ไม่แพง
อ่าเป็นกี่ร้อย
<laughs> ราคาก็ไม่หนีจากเดิมเพราะว่าเขาไม่ค่อยขึ้น
เนาะไม่ขึ้นหรอก ที่ขึ้นที่มักขึ้นพวกนี้พวกนี้
ถูกจะเป็นรุ่นหลังที่มีราคาที่แพงเนี่ยกลายเป็นว่ารุ่นหลังมีการเล่นหากันแพงกว่า
นะ
ก็ลองดูเนาะเผื่อไหนพี่ยังจะเก็บไว้บูชาก่อนก็ได้
ครับ
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ยังไม่แพงพี่หลักร้อยเหมือนกัน
มีรอยจานด้วยนะ
ครับ สองร้อยสามร้อยเหมือนกันพี่เหรียญแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็พันกว่าบาท ถ้าอย่างนี้ผมซื้อหนึ่งพัน
ครับหนึ่งพัน
อย่างนี้พันห้า
อ่ะอันนี้ที่ตีไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่ตั้งนานแล้วตีให้พี่เขา เราก็คุยกันไป
ครับ
พักใหญ่ๆเลยนะ
ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่าจะไปปล่อยกับใครหรอก
<laughs> โอ้
ก็ดูดู YouTube คุณอยู่
ครับพี่แต่อย่างนี้เขาจะสภาพเขาจะ
ใช่ผมเอามา
เออ
เอามานั่นข้างนอกไม่ได้อัดกล่อง
โอ้ซื้อได้พันเดียวพี่ หรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรพี่เพราะว่าสภาพเขาสึก
อ๋อผมมี ก็ได้ครับ
ได้ใช่ไหมโอเค ก็ขายอยู่พันกว่าบาทถ้าอย่างนี้ก็พันกว่าบาทพันสองแต่พวกนี้ยังไม่มีราคาเท่าไหร่อันนี้ก็เหรียญละประมาณร้อยสองร้อย
อ๋อ
ใช่ครับเขาจะไม่เล่นกันเหมือนพวก เนื้อหลังรุ่นหลัง
อืม
อ่ะลองดูก่อนก็ได้พี่ อ่ะอย่างนี้ก็ยัง
ใช่ไหม
ครับ
ก็ได้ประมาณนี้
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนี้ผมเก็บไว้ก่อนเนาะ
ได้ได้พี่
เดี๋ยวเวลานั้นผมจะมาปล่อยคุณ
ถ้าเบื่อแบบอยากจะแบ่งปันตอนไหนก็
ใช่
นำมาได้ เพราะว่าเรทราคาตอนนี้ก็ประมูลอยู่ประมาณหกพันกว่าบาท
ใช่ครับใช่
ใช่ครับพี่หกสิบห้าอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ครับผม <laughs>
เผื่อเอาไว้เอาไว้ไปอัดกรอบใส่
ไว้ไปใช้สักองค์เนาะอ่ะแล้วอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ราคาเขายังยังไม่แพงมากเผื่อว่าราคาเริ่มมีราคาที่แบบแพงขึ้นเดี๋ยวผมก็ไปอัปเดตราคาให้พี่ได้
ครับ ได้ครับได้
โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวตกลงเช่าชุดนี้กับพี่เขาไปคิดตังค์กัน ตอนนี้คู่นี้ เดี๋ยวผมบวกไว้พร้อมพี่เลยเนาะ สองพัน แล้วก็หนึ่งพัน แล้วก็พันสอง พันห้า พันห้า ห้าพัน สองพันห้า หนึ่งพัน พัน
พันสอง
บวก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย แล้วมีพระบูชาบ้างไหมพี่
มีหลวงพ่อสังกัจจายที่ผมเห็นผมดู YouTube เมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อองค์แบบเมื่อเช้าเลยเหรอ
ไม่ครับเป็นเป็นสีทองเหลืองอะ
อะไรนะครับ
เป็นทองเหลือง
เอาไปทองเหลือง
ครับ
ครับพี่เดี๋ยวขอเลขบัญชีพี่หน่อยครับ
องค์เท่าไหร่ครับนะครับ
ซื้อมาสองพันกว่าบาทเมื่อวาน ไม่แพงครับพี่
เมื่อก่อนที่เช่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้ว
ถ้าส่วนใหญ่ที่ทำกองกฐินก็น่าจะประมาณสองพันไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นพันห้าสองพันน่าจะอยู่ราวๆ
ผม ชอบเช่าแต่ว่าไม่ค่อยได้ปล่อย
ไม่ค่อยได้ปล่อย
ก็เอาไปเล่น TikTok มั่งอะไรมั่ง
อ๋อไปลงคลิปลงอะไรมั่งนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่เก่งเหมือนคุณนะ
ครับผม โอ้โหยัง ผมยังค่อยๆพัฒนาไป
อุ้ยแต่เก่งผมเห็นผมดูมานานแล้วนะ
อ๋อ อ๋อครับ โอเคเดี๋ยวโอนให้พี่เขาไว้หมื่นเจ็ดเลยแล้วกันกลมๆ
ทำได้นะครับ
พี่อำนาจเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ลองเช็คยอดดูก่อนนะผมโอนเข้าไปแล้ว
มาแล้วครับ
เข้าแล้วเนาะ
ครับ
ยังไงขอบคุณพี่มากครับ
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันทางไลน์เนาะ
ได้ได้
ครับพี่สวัสดีครับ
สวยอะ
อันนี้เพิ่งเช่าพี่เขามาเมื่อกี้
อันนี้มีแต่สวยๆไงเลย
ครับก็เลย
สมัยก่อน
เลยเลยเช่า
สมัยก่อนผมไม่รู้อ่ะ
โอ้เมื่อก่อนไม่ได้เก็บรุ่นหลักๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ยังดีมีชุดนี้อยู่ ครับผมครับพี่ โอเคนะครับก็จบไปหนึ่งเคสเนาะหน้าร้านนะครับก็พอได้เช่า พระนะครับพี่เขาก็ส่งมาทางไลน์คุยกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ พี่เขาก็มีโอกาสวันนี้เข้ามาแบ่งปันพระเครื่องให้ที่ร้านนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูวันนี้อีกนะครับว่าจะมีผมจะได้ไปเช่าพระที่ไหนหรือว่าจะมีใครนำพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งให้ที่ร้านอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามครับนี่ก็เป็นพี่อีกหนึ่งท่านเนาะที่นำวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งปันให้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้เช่าอะไรบ้างนะครับจากพี่เขาอันนี้พี่มาจากที่ไหนนะครับ
ก็นั่นอาจจะบางกรวย
บางกรวยเนาะที่เคย แบ่งให้ผมชุดนั้นนะครับ แต่พระพี่เขาจะสภาพสวยหมดเป็นพระแบบเก็บไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะ ชุดเก็บ เจริญพรบนหน้ากากทอง
เอ๊ะอันนี้เอ๊ะอันนี้ เจริญพร
อ๋อเจริญพรเขาจะอยู่หลักร้อยครับพี่
ประมาณเท่าไหร่
สองสามร้อยขายกันเก็บไว้บูชาได้ยังไม่แพง ถ้าที่ทองแดงที่แพงสุดในเนื้อล่างจะเป็นชนะจน
อืม
ครับผม
สักสามร้อยได้ไหม
สามร้อยก็ประมาณราคาขาย
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ครับพี่
แล้วแล้วไอ้เนี่ย
เดี๋ยวชัวเฉลี่ยให้อย่างนี้ไม่แพงถ้าแพงจะเป็นจานเหมือนพี่มีรูปที่เป็นจานมือไหมไม่มีเนาะ
มันมันมันเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่เป็นปั๊มนี่ถ้าเป็นจานมือจะเป็นอย่างนี้ ผมเอาให้ดูถ้า ถ้าจานมือจะ ผืนใหญ่ นี่
อ๋อ
คนละอย่างกันใช่ครับ อย่างเงี้ยหลักหลายหลายพันครับพี่เนี่ย เขาจะเป็นอย่างนี้แต่นั้นจะเป็น
อ๋อนี่เป็นเป็นเป็นรอยปั๊ม
เป็นปั๊มใช่เป็นรอยปั๊ม
แล้วตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้ สี่เจ็ดเนาะ ถ้าสี่เจ็ดอย่างเดียวซื้อพันห้าครับพี่
พันห้า
ใช่ขายประมูลก็พันแปดประมาณนี้ ลองดูก่อนก็ได้ครับพี่
เดี๋ยวมันมีมันมี รูปหล่ออยู่ เออมีเสืออยู่ตัวสิงตัวแล้วก็ อ่าพรมน้ำมนต์องค์หนึ่งกับนั่น
อ๋อครับ
เดี๋ยว
อย่างนั้นจะเป็นรุ่นใหม่จะราคาจะยังไม่แพงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับพี่ <laughs> ติดมาดูเผื่อได้เนาะ
ติดมา ผมผมมันเยอะ ไม่ผมเยอะมากเลยเต็มนี่ยังไม่หมดนะเนี่ย
เยอะใช่ไหม <laughs> ยังไม่หมด <laughs> ทยอยนะพี่นะทยอย
ทยอยนั่นแหละนะ
ครับผม
เพราะแต่ก่อนผมเอาไปเยอะแล้วผมชอบไปแจกเขาไง เอาไปแจกเขาอ่ะ
อืมสมัยก่อนเราก็บูชา
ไปแจกคนนั้นคนนี้เยอะเอามาเยอะเราไปแจกเขา
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยว่ะผมเข้าไปทีมสิบยี่สิบผืนเนี่ยแจกคนนู้นมาคนนี้บ้างเนี้ย
อืม ครับ
ส่วนมากผู้ใหญ่
โอเคครับพี่สวยทุกองค์เลย
นี่ผมยังไม่รู้ว่า
ที่ร้านก็ เนี่ยที่ร้านก็มีอยู่
เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ไม่รู้
<laughs> อ๋อ
เนี่ยนี่เก่าแก่เลยเนี่ย
ครับพี่
ดูว่าเนื้อเนื้อโอ้โห
เขาเล่นกันเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ราคา
ก็วันนั้นเห็นบอกว่าตีไปสองพัน
อ๋อหมายถึงว่าอันของพี่
โอ้โหไม่ผมก็ไม่เลยผมยังไม่รู้เนี่ยว่า
ครับ อันนี้ผมเช่าพี่ได้เพราะผมเล่นพิมพ์นี้อยู่
อ่า อ่าครับ
<laughs> ครับพี่อ๋อแหวกม่าน
ฮะ หลังบ้านเก่าเลยนะเนี่ยพวกนี้เก่าแก่งั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้
ทั้งหมดเก่าแก่มากเลยเนี่ย
ครับ แต่ใบลานเขาจะถูกกว่าผงน้ำมัน
ผมเก็บไว้กล่องนึงอ่ะเนี่ย เพราะว่าจับที่แรกผมจับตรงนี้ตัวนี้ก่อนไง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเขามาแบ่งให้ก็จับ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 ไว้อะ
อ๋อ
แล้วผมกำลังหาอยู่
ครับพี่
เดี๋ยวพอดีหาไม่เจอเพราะงั้นผมเอามาหมดแล้ว
หาไม่เจอ โอเคพี่เดี๋ยวคิดตังค์กัน
อ่ะได้
อันนี้สี่พันห้าเนาะ
ครับ
สี่พันห้า อันนี้พันหนึ่ง อันนี้สามพัน อันนี้เหรียญละพันหกห้าเหรียญ
แปดพัน
พัน แล้วก็สองพัน แล้วก็สองพันห้า แล้วก็คู่นี้แปดพัน แล้วก็อันนี้อีกพันห้า สามหมื่นห้าร้อย เดี๋ยวคิดอีกทีกันเลย
องค์นี้ผมจับมาห้าพัน
โหจริงเหรอพี่
จริงผมจับนี่หรือมันหนีนี่เอง
โอ้แต่ตอนนี้ราคา <laughs> เหลือสองพัน แต่อันมีมีอันที่อันอื่นก็บวกหัวเฉลี่ยกันที่อันที่บวกเนาะ พี่แชร์นิดเนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่ะทำการโอนตังค์ให้พี่เขาละเดี๋ยวพี่ลองเช็คยอดดูกันครับ ก็ได้พระมาชุดหนึ่งพี่เขาก็ มาจากกรุงเทพเลยมีโอกาสมาวันนี้ก็ เลยติดพระเครื่องของหลวงพ่อมานะครับก็เหมือนเดิมถ้าใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยนะครับจะแบ่งให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับงั้นขอบคุณพี่มากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.